ขอขอบคุณ Hello Solar Monkey Direct อ้าปากค้างสตูดิโอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โชคดีมีชัยภูมิกับอาจารย์โอนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่
ครับผม
บ้านคอนด่างครับ
คลองด่าน
ใช่ครับ
ของด่าน
บางบ่อ
บางบ่อ
ปั๊มบ่ออยู่อำเภอปั๊มบ่อครับผม
อำเภอบางบ่ออยู่ที่คลองด่านนะฮะซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยนะฮะโอ้โหคนพลุกพล่านมากมาย
ครับผม
สัญจร
อันนี้โอ้โหถือว่ากระแสดีนะพี่โอ
โอ้โหเป็นตลาดนะเนี่ยฝั่งตรงข้าม
เป็นตลาดใช่ไหม
กระแสดูดีมากเลย
คนดูเยอะเลยฮะ
เออ
คนซื้อของจับจ่ายดูดูสังเกตมอเตอร์ไซค์เนี่ย
อ่า
รถเข้ารถออกโอ้โหวิ่งดีมาก
อ่าเพราะฉะนั้นโอ้โหการค้าขายก็ต้องดีสิ
ใช่แล้วเกิดอะไรขึ้น
เออแล้วเป็นไงครับการค้าขายดีไหมผมถามก่อนอันนี้คุณคุณแม็กซ์ใช่ไหม
ตอนนี้
ใช่ครับผมสวัสดี
อ่าสวัสดีครับคุณแม็กซ์อ่า
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
การ
ครับ
ครับผม
ค้าขายเป็นไงคุณแม็กซ์
ก็ปัจจุบันต้องบอกว่าค้าขาย drop ลงฮะ
drop ลง
ก็ถ้าเกิดเป็นด้านเรื่องของวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจก็
อ๋อ
อาจจะเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วยเลย
อืม
อืม
ให้การค้าขายฝืดเคืองฮะแต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นอันเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจ
ครับ อ๋อฮะ
อืม
ครับผมก็เลยต้องขอรบกวนผ่านทีมงานและอาจารย์ช่วยตรวจสอบให้หน่อยครับ
ใช่
ครับอันนี้เนี่ยเราถ่ายก่อนรายการ
ผม
The Sixth Sense คนเห็นผี
ใช่
ผมบอกเลยว่าถ้าผมมองเนี่ยยังไงก็ต้องขายดีอะ
อ๋อ
โอ้โห
แต่ถ้าไม่มองอีกทางหนึ่งก็เอ้ยเฮ้ยมันดูอึดอัดดูแบบ
ทำแม่งทำแม่ง
อ๋อ
ทำแม่งทำแม่งแต่แต่การค้าไม่ดีหรอ
อือฮึทำไม
ไม่ค่อยดีครับผม
จริงว่าเป็นมานานยัง
เออเป็นมานานนะฮะ
นานแล้วเหรออ่ะพี่โอไหนลองบอกสิว่าสมมุติว่าเรามายืนอยู่เนี่ยสิ่งที่เราเห็นด้วยชัยภูมิแล้วคืออะไรบ้าง
ใช่ครับ
โอ้โหหลักๆเลยนะ
ครับ
เสาไฟฟ้ากับสะพาน
เป็นสะพานข้ามคลอง
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับใช่
เป็นสะพานที่ข้ามคลองเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่ในลักษณะแบบนี้รู้อยู่แล้ว
ใช่
อ่ะคนข้ามสะพานไปหมดเลยแต่จริงๆแล้วถ้ามองจริงเนี่ยถ้าสมมติว่ากล้องกล้องกล้องกว้างลงไปหันไปดูนะมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์คนอยู่
ครับ พลุกพล่านมาก
พลุกพล่านแบบโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นกระแสก็ต้องดีแต่กลับ
ไม่ดี
ไม่ดี
กระแสไม่เข้าไง
ทำไมอ่ะ
อ่าแปลกไหม
แปลกสิ่งที่เจอคือด้านหน้าทิศอะไรพี่โอ
ตะวันออกเฉียงเหนือ
ใต้
ใต้
ตกใต้
ตกใต้หลังตกใต้
อ่าข้างหลังพิงตกใต้คราวนี้สิ่งที่เห็นคือคืออะไรครับ
ใช่ โอ้สิ่งที่เห็นเลยณตอนนี้เลยนะเอาด้านหน้าก่อนเลยนะพี่เจก็ยังบอกคือสะพาน
อ่า สะพานทำอะไร
สะพานตอนนี้สะพานขวางอยู่ขวางอยู่หน้าบ้านเราเลย
อ่าอ่าอ่า
อ่าถ้าเรามองไปเนี่ยแต่ว่าในระยะของสะพานที่อยู่กับบ้านเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้ห่าง
อืม
มันใกล้
อ่า
อ่ากระแสที่วิ่งมาจากทางนู้นเนี่ยขึ้นสะพาน
ครับ
อ่าแต่ตอนเนี้ย ถ้ามองจากคนทั่วไปเนี่ยเอ้ยมันน่าจะดีอย่างพี่เจบอก
อ่า
ทำไมกระแสไม่เข้าทางนี้เลยกระแสมันวนออกไปทางนู้นหมด
อ่าฮะ
อ่าเพราะว่ากระแสที่มาเนี่ยมันไหลเนี่ย มันไหลแล้วมันจะไป เรียกมันใส่น้ำใช่ไหมพี่เจ วับไปทางนู้น
คือเหมือนเหมือนเจอพลังน้ำวนที่แบบว่าแค่ผ่านแต่หยุดที่เราไม่ได้
ตาย ใช่ อยู่ที่เราไม่ได้
อ่า
เหตุผลของหลายๆสิ่งนะเรื่องระบบฮวงจุ้ยเนี่ย
ครับ
อ่าเรื่องชัยภูมิเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างบ้านเนี่ยถ้าเรามองจากทางนู้นฝั่งนู้นมาหาบ้านนี้
อืม ครับ
อ่าเราจะเจออะไรอย่างแรกเลยเสือใหญ่
เสือใหญ่
ไปหูใหญ่
ไปหูใหญ่กว่า
ไปหูใหญ่เนี่ยไปหูมีอำนาจแล้ว
อ่า
อ่าการที่ไปหูเนี่ยทำงาน
อืม
อันเนี้ยนะทำงานมันก็เป็นเจอกับสิ่งที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
เช่น
อ่าไปหูขยับแบบเลือดตกยางออกการค้าการขายอะไรก็ไม่ดีหมดแหละมันติดขัดพี่
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าทีนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกว่า
อ่า
อีกหลายๆมุมเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย
ครับ อืม
ที่มันเข้ามาหาตัวบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสาไฟ
ครับ อืม
อ่าหรือว่ารอบๆไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวานะไปหูหรือมังกร
ครับ อืม
อ่ามีอะไรมากระทบต่อบ้านบ้าง
อือฮึ
อ่าฮะแล้วส่งผลอะไรกับคนในบ้าน
อ่า
อ่า
อ่ะ ถนนหน้าบ้านเนี่ย สูงกว่าในบ้าน
ใช่
อ่า
อืม
สองเนี่ย คุณเจอ โอ้โห ทุกอย่าง
อุปสรรค
กีดกันอุปสรรค สามเนี่ย หน้าบ้านแทนที่จะมีลานเหน่งตึงกับ
อ๋อ
โอ้โห
ใช่ครับ
วางของขวางทางเข้า
ลกไปหมด
เออ เหมือนคุณมีเหล็กดัดฟันคาอยู่ที่ฟันแล้วมันกลืนยากอ่ะนึกอารมณ์ออกไหม
ใช่ครับ อืม นึกอ นึกอารมณ์ออกครับ
เออ นั่นแหละ อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ใช่เดี๋ยวทีนี้เราต้องเข้าไปดูในบ้านอีกทีว่าในบ้านเนี่ยมีอะไรที่จะพอจะกลับเก็บพลังงานของกระแสได้ไหม
อ่ะ อืม
หรือว่าพลังงานมันรั่วออก
อืม ไปครับ ไปต่อ มา มาถึงในบ้าน เนื่องจากเป็นร้านค้าขาย ขายอุปกรณ์เยอะแยะเต็มไปหมดเลย การในการค้าขายก็ต้องมีของวาง
ใช่
อ่ะ เตา
นี่เตาแก๊ส
เออ หรืออย่างอื่น
อย่างแรกคือถ้าเราจะจัดตามหลักของฮวงจุ้ยเลยนะ
ครับ อ่าฮะ
อ่าปกติเนี่ยถ้าเราจะจัดเนี่ยคือเราจะจัดทางชิหลงเนี่ย
ครับ
ไปอยู่ฝั่งนู้น
อ่า
อ่าให้ขยับอยู่ฝั่งนู้นไว้
คือควรจะไปเข้าฝั่งนู้น
เข้าฝั่งนู้นไว้ฝั่งนี้อาจจะเป็นทางโล่งๆ
อ่าฮะอ่า ครับ
อ่าจะไม่พยายามไม่ขยับแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นพอกีดขวางอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เหมือนการบล็อก
บล็อกตัวเอง
บล็อกตัวเอง
อือฮึเพราะฉะนั้นนี่สิ่งที่ทำให้การค้าขายติดขัดอันดับต้นๆเลยคือการเปิดประตูเข้าทางไปหู
อือฮึ ใช่
อ่าฮะ
เพราะงั้นปกติแล้วทางทางนี้จะไม่ค่อยใช้กัน
ครับ
อ่าทางเสือเนี่ยนะทางไปหูเนี่ยแหละ
อือฮึ ครับ
อือฮึจะไปใช้ทางมังกรมากกว่าให้
เขาจะ อ่า
ให้ชินหลงเนี่ยเคลื่อนที่ให้มากที่สุด
อือฮึอือฮึโอเค
อ๋ออืมเข้าใจแล้วครับ
อันนี้มันพอจะเข้าใจนะ
เข้าใจ เข้าใจครับแต่
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติจะแก้จริงๆนะ อันนี้ไม่รู้ว่าคุณป๊าคุณแม่จะแก้หรือเปล่านะ ไปเปิดประตูเข้าฝั่งนู้นแทน
อ๋อ
ถ้าไฟมันแพงอยากจะติดก็พยายามหาข้อมูลสุดท้ายลูกสาวส่งข้อมูลมาให้ยี่ห้อนี้เลยฮัลโหลโซล่า โอ้ยเดือนหนึ่งก็ประมาณหมื่นสองอะมีพีคสุดช่วงเดือนเมษาเกือบหมื่นห้าโอ้ยคุณก็ดูตู้เย็นเนี่ยนะสามบานสี่บานก็แอร์อีกร้านอาหารที่เราทำอะกลางวันก็จะเปิดแอร์ให้ลูกค้าไงนี่ค่าไฟไม่ไม่ใช่ว่าแม่ใช้เฉพาะในร้านนะแม่มีเครื่องซักผ้าอีกนะวงจรปิดห้าสิบกว่าตัวรอบอาคารค่ะสิบตึกเนี่ยเพราะว่าเราเป็นสำนักงานนิติบุคคลด้วย เจ็ดพัน เจ็ดพันกว่าบาทนี่บิลไฟยังอยู่เนี่ยแต่ลูกสาวเขาการันตีมาว่าถ้าแม่จะติดแม่ติดกับพี่เขาติดตั้งแค่สองวันเสร็จอะตู้ไฟข้างบนน่ะนะคะเขาเรียงสวยงามมากเลยมีหลายคนมาถามนะคะว่าติดโซลาร์เซลล์แล้วเป็นยังไงเขาอยากจะติดบ้างเราก็ถามเขากลับว่าคุณอยากประหยัดไฟไหมถ้าคุณอยากประหยัดไฟคุณก็ติดประหยัดจริงๆติดเถอะฮัลโหลโซล่า
ถ้าสมมติย้ายได้ย้ายนะ
อ่า
อ่ามาถึงตรงนี้ เข้ามาเจออะไรอีกเจออะไรอีก
โอ้โหเห็นไหม
อ่ายังไงครับ
ที่ผมบอกที่อย่างที่ผมบอกเนี่ย
อืม
การเก็บ พลังเนี่ย
ครับ
ที่จะบล็อกเอาไว้อยู่ในบ้านเนี่ยมันน้อย
อ่า
อ่ะสังเกตดูครับพี่เจเนี่ยแน่นไปหมดเลย
โอ้
ของเนี่ย
ของเยอะ
ของเยอะ
พลังเข้ามาก็ทะลุทะลุทะลุไปนู่น
อ่าใช่ออกไปเลย
อ่าฮะ
อ่าฮะไม่มีอะไรที่จะบล็อก
อืม
อ่าสังเกตดูตัวนี้ก็ถูกกั้นไปแล้ว
ครับ
นั้นในการที่กระแสที่จะเข้ามาเนี่ยไม่สามารถหมุนเวียนได้ดีเลย
อืม
อืมพลังนี้อันนี้คือสำคัญเลย
ครับเราก็ต้องพยายามทำให้ตรงนี้โล่งให้ได้
อ่าเพราะตรงนี้เป็นส่วนหน้าร้าน
ครับผม
ครับ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นการจัดหน้าร้านที่ถูกเนี่ย เราควรจะไว้ฝั่งชินลงดีกว่า
อ่าฮะ
อืม
อ่า
มาคราวนั้นเข้ามาอีกตรงนี้เราจะเห็นอันนี้คือตีจูเอียะ
ตีจูเอีย
อันนี้คือ
อ่าอันนี้
ปึงเถากง
ไม่น่าใช่
ใช่ไหมหรือตีจู้เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่สิงเอียะใช่ไหมข้างบนใช่สิงเอียะ
ใช่เอียครับ
อาชัยสิงเอียะอ่าตรงนี้เนี่ยตีจู้การวางตีจู้ไม่ถูกไหม
อ่ายังไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหลังตีจู้โบร
หลังตีจู้
โบรแล้วมีเครื่องซักผ้าด้วยนะ
มีเครื่องซักผ้าแปลว่า
ความมั่นคงหรือระบบของอุปถัมภ์เนี่ย
ผู้อุปถัมภ์ไม่มี
ไม่มี ไม่มีแล้ว
อ่าความมั่นคงไม่ได้เพราะว่าข้างหลังสั่น
ใช่ สั่น
อ่าอันนี้คือภาวะข้างหลังต้องเป็นภูเขาให้ได้
อ่า
แต่คราวนี้ภาวะภูเขาไม่เกิดขึ้นถึงแม้จะมีแผ่นแดงแปะอยู่ก็ตามแต่แผ่นแดงบางแค่นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องทำให้แน่นแล้วห้ามมีสิ่งเคลื่อนไหว
ก็ไม่มีผล ใช่ ใช่
อยู่ด้านหลังเลย
ห้ามเลย
เออ
อันนี้คือสิ่งสำคัญนะเพราะผู้อุปถัมภ์ผู้อุปถัมภ์เราเนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่าฮะ ครับ
นะเพื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะอุปถัมภ์เราได้ต้องมีความมั่นคงแน่น
อืม มาถึงด้านใน
ข้างในก็จะเป็น ห้องครัว
ด้านในนี้ก็จะเป็นห้องครัวนี่ไงห้องครัวพัดลมกลางห้องครัว
ครับทำไมอ่ะพัดลมกลางห้องครัวไม่ได้หรอ
นี่ ไม่ดีครับห้องครัวก็เหมือนว่าเป็นระบบของครอบครัวสิ่งสำคัญของคนที่จะใช้ชีวิตนะ
ครับ
อ่าสมมติห้องนี้ไม่ควรจะมีพัดลมอยู่กลาง
อือฮึ
อืม
เพราะว่าจะทำให้ครอบครัวเนี่ยมีปัญหา
แต่อย่างนี้ผมถ้าสมมติผมเข้าไปถึงยุคสมัยไหนแต่ไรแล้วทุกคนก็มีพัดลมเพดานอยู่ตรงกลางนี้ตลอดนี่พี่โอ
คือระบบฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นการส่งเก็บและสะสมและส่งผลในระยะยาวหมายถึงว่าปลายปลายทางในเรื่องการเจ็บป่วยก็ตามตอนนี้ยังไม่เป็นนะแต่เดี๋ยววันหน้าเนี่ยพอเขาสะสมมันก็จะออกอาการ
อือฮึ ครับ อืม อือฮึ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ได้เราแก้ดีกว่าพี่เจ
อืม
ครับ
ดีกว่าให้มันเกิด
อืม
อืมนี่คือระบบฮวงจุ้ย
ครับอ่านี่คราวนี้มาเห็นเต่าโอ้โหมีหนึ่งเต่าสองเต่าสาม
ใช่ครับ
สาม
เต่ามีสามหัวนะ
ใช่ครับ
อ่าสามหัว
ชัดๆเลยก็ชงกับบันไดแล้วพี่เจ
อืม
เตาชงบันได
นี่ไง
นี่ไงเห็นเต็มๆเลยเกิดเกิดส่งผลอะไรส่งผลอะไรไหนลองพูดหน่อย
ป่าเต็มๆเลย โอ้โหเตาอ่าในเรื่องของครอบครัวถ้าชงกันเมื่อไหร่เนี่ยครอบครัวจะไม่ค่อยประสานกันเท่าไหร่นะ
อืม
ระบบครอบครัว
ทะเลาะเบาะแว้ง
ครอบฮะขัด
ขัดกัน
อืม
อืมขัดกัน
ก็ถ้าถามผม ผมมองว่ารักกัน ทุกคนรักกัน แต่ว่าจะมีเรื่องของการขัดเป็นหลักมากกว่า
จะขัดกัน
ใช่ครับ
อ่าโดยหลักของจุ้ยนะพี่เจ
ครับ
ในเรื่องของเตาไฟเนี่ยมันจะต้องไม่มีกระแสลม
อืม
อันนี้ก็เปิดหน้าต่างใช่ไหมสองบานกระแสลมอ่าเขาเรียกอะไรไฟ
ใช่ครับใช่
จะต้องนิ่ง
อืม
อ่าครอบครัวถึงไม่ค่อยสั่นคลอนเท่าไหร่ระบบ
ขอขอท่าน
อ๋อ
ความมั่นคงอือฮึ
นิดนึงนะ เนี่ย
ครับแม่
ครับ
ไอ้ที่หน้าต่างเนี่ยที่มันเปิดไว้เนี่ย
อืม
เพราะว่าตามหลักที่เราขายของเอาความปลอดภัย แก๊สเกิดอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ระบายออก
อืม
ไม่ไม่มาอบอยู่แค่ส่วนตรงนี้
อืม
เพราะว่าบ้านเรามีเขตแค่นี้
อา
อ่ะต้องกลายเป็นว่าเอาไว้ที่มันสะดวก
อืม
คือจะเอาเข้าไปตั้งเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย
มันก็ทำไม่ได้
มันเนี่ย
ใช่ มัน
อา
พื้นที่จะ
ก็ทำไม่ได้
พื้นที่ตรงนี้จำกัดมาก
ใช่
อะ
ใช่
ครับ
จะ
ฮะ
ใช่
ทำอะไรมันก็ลำบากไปหมด
ใช่
อืม
แล้วบวกกับของที่เยอะๆเยอะ
ครับ โอ้
<chuckles>
มากนะ
เยอะจริงครับเยอะจริงครับ
ใช่ๆ
จนไม่รู้จะตั้งไว้ที่ไหนไงอย่างอย่างคุณแม่บอกเนี่ยว่าไม่รู้จะตั้งไว้ที่ไหน
ๆๆอะ ฮะๆใช่
บางทีก็ต้องใช้สัญชาตญาณเอาว่าอ่ะตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นบ้านจริงๆก็คือโล่งโปร่งแล้วสะอาด
อืม อา
ใช่ๆ
อันนี้คือหลักฮวงจุ้ย
ๆใช่ครับ
อือฮึ
อ่าฮะงั้นบางทีไม่ต้องไปจัดอะไรเยอะแต่บ้านโล่งโปร่งสะอาดได้เปรียบแล้ว
อา
อ่ามีกระแสที่วิ่งไหลดี
ครับผม อา
อ่านี่ก็ยังเปอร์เซ็นต์ดีกว่า
ครับ
อ่า
ใช่ครับ ใช่
อะ อันนี้ประมาณนี้แล้วกัน เพราะผมเชื่อว่าถ้าขึ้นไปข้างบน
อือฮึ
<chuckles> หนักกว่า <chuckles>
น่าจะเยอะกว่านี้ เพราะฉะนั้นเอางี้แล้วกัน
โอ้เยอะแน่นอน
ถ้าคุณดูได้ยินสิ่งที่แม่พูดด้วยเหมือนกัน ผม ผม ผมแฮปปีนะกับสิ่งที่คุณแม่พูดวันนี้เนี่ย เพราะว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง
ใช่ครับ
ผมเนี่ย โอ้โฮ อย่างทุกวันเนี้ย ฝั่งเสือเนี่ยผมยังขยับอยู่เลย และผมก็มีเหตุผลของผมว่าทำไมผมไม่เปลี่ยน
อืม
เพราะผมก็รู้สึกว่า โอ้ ผมต้องย้ายนู่น ผมต้องเปลี่ยนนู่น ต้องทุบนู่น ต้องทุบนี่ สุดท้ายมันคือเหตุผลของผมที่ผมรู้สึกว่าไม่เอาอะ เหนื่อย ยาก เสียเงิน
ใช่
ก็เลยคาวไปตรงนั้น <chuckles>
บางครั้งมันก็ไม่ได้ว่าจะเสมอไปในการเป็นอยู่แต่
นะ พูดอีก
ครับ
ถ้าสมมติว่าบ้านเนี่ยอย่างผมบอกเนี่ย
พูดอีกคุยกับเขา
โล่งโปร่งเนี่ย
อา
อ่าอย่างบ้านพี่เจเนี่ยถ้าจัดให้มันโล่งโปร่งนะ
คือ
ครับ
ถึงเสือมันขยับมาโล่งโปร่งที่มันก็ยังโอเค
อา
อ่า
ใช่ครับก็นึกออกอยู่ครับ
นึกออกไหมฮะ
โอเค
อ่า
อะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เพราะส่วนถ้าเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวแม่จะเครียดมากกว่านี้
<laughs>
<laughs> โอเค อะ โชคดีมีชัยภูมินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้คุณน่าจะเห็นแล้วว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับบ้านที่เราลองดูแล้วกัน
อืม ต้องปรับด้วย
ถ้ามีโอกาสผมใช้คำนี้แล้วกัน เพราะว่า
ครับผม
ถ้าสมมุติคุณปรับคุณไปทะเลาะกับคนที่บ้าน มันยิ่งเกิดปัญหา
อ้าว
ถูกไหม
อาใช่
นึกออกไหม เพราะฉะนั้น
นึกออก ใช่ครับ
อ่ะค่อยๆค่อยๆดูไป ค่อยๆเคลียร์กันไป อย่างนั้นง่ายกว่า
ค่อย ๆไปทีละสเต็ปอะ
อ่ะ
ถ้าเป็นห้องน้ำอะครับ ควรอยู่ฝั่งไหนครับ?
อ่าห้องน้ำอยู่
อยู่นี่ได้
อยู่ฝั่งอยู่
นี่ได้
ให้อยู่ฝั่งขวา
อ่า อยู่นี่ได้
ใช่อยู่นี่ได้
ห้องน้ำ ห้องโอเคครับ
ครับ อ่ะ โชคดีมีชัยภูมินะฮะ วันนี้น่าจะดูแล้วได้ประโยชน์มากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสงสัยอะไรอยากจะถามเรื่องอะไรก็ส่งเข้ามาได้ในเพจโชคดีมีชัยภูมิแล้วกันนะครับ
อ่าฮะ ใช่
วันนี้ผมกับอาจารย์โอลาก่อนแล้วกันสวัสดี
ครับ
สวัสดี
คร
ผมขอบคุณ
ครับ
ับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<chuckles>